คุณกำลังประชุม Zoom อยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามตอบอีเมล เสียงแจ้งเตือนจาก LINE ดังขึ้น คุณเลยสลับไปดู พอหมดวันคุณรู้สึกยุ่งมาก แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีงานไหนเลยที่เสร็จสมบูรณ์จริง ๆ นี่คืออาการป่วยของคนทำงานในยุคนี้ค่ะ
อาการที่คุณเจอมันไม่ใช่ความผิดของคุณครับ แต่มันคือฝีมือของจอมวายร้ายที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ 21 เราจะเรียกมันว่า The Great Distractor จอมโจรที่ไม่ได้มาขโมยเงินทอง แต่มาขโมยสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณ นั่นคือสมาธิครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สมการนอกตำรา ดิฉันยายไหมค่ะ
และผมพี่ตัวแปรครับ พอดแคสต์ที่จะมอบอาวุธให้คุณใช้ต่อสู้กับสงครามแย่งชิงสมาธิในยุคดิจิตอล
และในวันนี้เราจะมาเปิดโปงกลยุทธ์ที่ The Great Distractor ใช้หลอกลวงพวกเราทุกคน นั่นคือ มายาคติที่ชื่อว่า Multitasking ค่ะ
และเราจะมอบอาวุธในตำนานที่จะช่วยให้คุณเอาชนะมันได้ นั่นคือสมการของการสร้าง Deep Work ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้ปักตะกร้าหนังสือในการพัฒนาตัวเองหลากหลายด้าน
ซึ่งบอสปีเตอร์ของพวกเราได้คัดสรรมาอย่างดี รายละเอียดเพิ่มเติมรอฟังท้ายคลิปได้เลย
อย่าลืมกดถูกใจแล้วไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่ตัวแปร ทำไมถึงบอกว่า Multitasking เป็นเรื่องหลอกลวงคะ ในเมื่อเราก็ทำหลายอย่างพร้อมกันได้จริง ๆ
นั่นคือกลลวงข้อแรกของมันครับยายไหม สมองเราไม่สามารถ multitask ได้ แต่มันทำได้แค่ task switching หรือการสลับงานไปมาอย่างรวดเร็ว และทุกครั้งที่คุณสลับงาน คุณจะต้องจ่ายภาษีทางสมองที่มองไม่เห็นครับ
ภาษีทางสมอง ช่วยอธิบายง่าย ๆ ให้คุณผู้ฟังที่เพิ่งเคยได้ยินเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ภาษีตัวแรกที่โหดที่สุด มีชื่อทางจิตวิทยาว่า attention residue หรือสมาธิที่ตกค้างครับ ทุกครั้งที่คุณสลับจากงาน A ไปงาน B เศษเสี้ยวของสมาธิของคุณจะยังคงตกค้างอยู่กับงาน A มันเหมือนเงาของแฟนเก่าที่ยังตามมาหลอนในเดทครั้งใหม่นั่นแหละครับ คุณไม่สามารถโฟกัสกับงานตรงหน้าได้ 100%
มิน่าล่ะคะ ยิ่งสลับงานบ่อย ยิ่งรู้สึกว่าความคิดมันกระจัดกระจายไปหมดค่ะ
ยังไม่หมดครับ ยังมีภาษีตัวที่ 2 ที่เรียกว่า cognitive load หรือภาระทางการรับรู้ ให้ลองนึกภาพสมองเราเป็นแรมคอมพิวเตอร์ครับ การ multitask ก็เหมือนกับการเปิดโปรแกรมหนักๆ 10 โปรแกรมพร้อมกัน ผลลัพธ์คือ สมองของคุณจะช้า error และหมดพลังงานไปในที่สุด นี่คือแผนของ The Great Distractor ที่จะทำให้คุณอ่อนแอ และไร้ประสิทธิภาพครับ
เมื่อเรารู้ทันแผนของจอมวายร้ายแล้ว อาวุธที่เราจะใช้ต่อสู้กับมันคืออะไรคะ
อาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่คุณจะใช้ต่อกรกับมันได้ คือการสร้างป้อมปราการแห่งสมาธิ หรือ The Fortress of Focus ที่นักวิชาการเรียกกันว่า Deep Work ครับ มันคือการฝึกฝนความสามารถในการจดจ่อ โดยปราศจากสิ่งรบกวน
แล้วถ้าเราเข้าไปอยู่ในป้อมปราการนี้ได้ เราจะได้พบกับอะไรคะ
คุณจะได้เข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หรือ The Sacred Realm ที่นักจิตวิทยาชื่อดัง มิไฮ ชิกเซนมิฮายี เรียกว่า Flow State ครับ มันคือสภาวะเข้าทรงที่นักกีฬาระดับโลกเป็นกัน เวลาจะหายไป ตัวตนจะเลือนลาง และคุณจะสร้างผลงานที่ดีที่สุดออกมาได้อย่างง่ายดายครับ
แค่ฟังก็น่าทึ่งแล้วค่ะ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นไหมคะ ในเชิงวิทยาศาสตร์
มีครับ และนี่คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด ทุกวินาทีที่คุณอยู่ใน Flow State คุณกำลังตีบวกอาวุธทางปัญญาของคุณอยู่นะครับ ในทางประสาทวิทยาศาสตร์ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Myelination ครับ
Myelination เหมือนการอัปเกรดสมองเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันคือการที่สมองสร้างไมอิลิน ซึ่งเหมือนฉนวนหุ้มสายไฟ มาพันรอบเซลล์ประสาทส่วนที่คุณกำลังใช้งานอย่างจดจ่อ ยิ่งฉนวนหนา สัญญาณประสาทก็ยิ่งวิ่งเร็วและแรงขึ้น การทำ Deep Work คือการเปลี่ยนถนนลูกรังในสมองของคุณ ให้เป็นไฮเวย์ 8 เลนสำหรับทักษะเรื่องนั้นๆ ครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่โฟกัสเก่ง ถึงเรียนรู้และเชี่ยวชาญได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างเทียบไม่ติดครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ลองนึกภาพโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งค่ะ ที่พยายามเขียนโค้ดที่ซับซ้อน แต่ถูก The Great Distractor โจมตีด้วยการแจ้งเตือนจาก Slack ทุก 5 นาที ตลอดทั้งเช้า เขาเขียนโค้ดได้แค่ 10 บรรทัด และเต็มไปด้วยบั๊กเขากลายเป็นเหยื่อของมันโดยสมบูรณ์ค่ะ
ทีนี้ลองนึกภาพโปรแกรมเมอร์คนเดิมในวันต่อมาครับ แต่คราวนี้เขารู้ทันแล้ว เขาปิดทุกการแจ้งเตือน ใส่หูฟัง และเข้าไปหลบภัยในป้อมปราการแห่งสมาธิของเขาเป็นเวลา 90 นาที ใน 90 นาทีนั้น เขาเข้าสู่ Flow State เขียนโค้ดได้ 200 บรรทัดอย่างไร้ที่ติ และแก้ปัญหาที่ติดมาทั้งสัปดาห์ได้สำเร็จครับ
จากเหยื่อกลายเป็นผู้ชนะในชั่วข้ามคืนเลยนะคะ แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกฝนเพื่อเป็นผู้ชนะได้อย่างไรคะ
เริ่มต้นจากเครื่องมือง่ายๆ ที่ชื่อว่าเทคนิค Pomodoro Technique ครับ คือการตั้งเวลาโฟกัส 25 นาที สลับกับพัก 5 นาที มันคือการฝึกเข้าออกจากป้อมปราการของคุณให้คล่องแคล่วนั่นเองครับ
สรุปก็คือ Multitasking เป็นกลลวงของ The Great Distractor ที่ใช้จุดอ่อนทางจิตวิทยามาเล่นงานเราค่ะ
ใช่ครับ และในศตวรรษที่ 21 นี้ ความสามารถในการจดจ่ออย่างลึกซึ้งต่างหาก คือสุดยอดทักษะที่แท้จริง มันคือสมการที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในสงครามแย่งชิงสมาธิครั้งนี้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของสมการในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้อาวุธใหม่ๆ กลับไปสร้างป้อมปราการแห่งสมาธิของตัวเองกันค่ะ
จำไว้เสมอนะครับว่าคำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากการท่องจำแต่มาจากการตั้งคำถามที่ถูกต้อง
ถ้าคุณเห็นด้วยและไม่อยากพลาดการตั้งคำถามครั้งต่อไป อย่าลืมกด subscribe ช่องสมการนอกตำรานะคะ
และสำหรับคำถามในวันนี้ครับ คุณมีวิธีสร้างป้อมปราการแห่งสมาธิในแบบฉบับของตัวเองอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเทคนิคกันข้างล่างได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ตัวแปรและน้องยายไหม หวังว่าพี่ๆน้องๆนะครับ จะได้สาระดีๆนะครับ ไปพัฒนาตนเองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และแน่นอนครับว่าเราก็มีหนังสือดีๆนะครับ ในการปักตะกร้านะครับ ซึ่งมาจากลิงก์ Official นะ และผมได้เลือกราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ให้พี่ๆน้องๆช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจนั่นเอง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราฟังนะครับจากรายการสมการนอกตัวแปรครับ อ่านนะครับจากหนังสือเหล่านี้นะครับ แล้วก็ลงมือทำนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ สามารถนะครับไปพัฒนาตนเองต่อยอดได้ครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ ทุกอย่างมันเริ่มจากการลงมือทำแต่ก่อนจะลงมือทำได้นะครับ พี่ๆน้องๆต้องมีแนวคิดที่ดีก่อนครับ แน่นอนครับว่า รายการสมการนอกตำราของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่องทางนั้นครับ รวมถึงการอ่านหนังสือเหล่านี้ครับ ซึ่งเรามีหนังสือต่างๆ หลากหลายด้านมากมายนะครับ ที่ปักตะกร้าไว้และที่ยังไม่ปักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารนะครับ ด้านจิตวิทยา ด้านแนวคิดที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงนะครับ ด้านการสื่อสารด้วยครับนะตรงนี้ต่างๆเป็นหนังสือที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ที่น่าอ่านกันทุกอย่างเลย และแน่นอนครับว่าถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยต้องการให้ผมรีวิวหนังสือเล่มไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็รีวิวให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามีหนังสืออะไรบ้างไปกัน